โอ้พ่อสนุกคุณนะครับมันจากบางวันคือว่าว่าแบบว่า
มุกตลกเรา
บ่ให้ตึงเคลื่อนนะครับผม ผมไปหยอดตาใกล้ใกล้เดินใกล้บ่เขียวครับมันเลยบอดผมเลยหยอดมัน ว่าหยอกลุงพลใหญ่ผมบอกได้ลุงพลเด้อ ต่อไปมีโอกาสผมจะขอลุงพลนะครับต่อไปครับผม
ครับ
ผมเห็นหงเลยนะครับเห็นนั่น
เห็นแล้วครับ บอดแต่ตาเสียใจบ่ได้บอด
ใจบ่ได้บอดครับผมแต่ยังไงก็เป็นข้าวผมขอใจช่วยให้ท่านรู้เรื่องดีๆนะท่านเด้อครับให้ดีตลอดเวลามีโอกาสสิมากินขัวมีน้ำท่านอาจารย์พ้นนะครับ
บ่มีบ่มีโคราชบ่
แล้วแต่ที่กรุณาคนพิการ
มีโคราชให้พี่นิสา
แล้วแต่ที่กรุณาครับ
เอ้า เฮ้ย เขามาฟูแล้ว ครับเอ้ามาไม่ทันมนแคน
เอาแคนมาเป่าอีกรอบก็ได้
เป่าอีกรอบไหมอ่ะ
ได้
เอาแคนมาอาจารย์นี่แล้ว
แคนอยู่ไหน
ถ่ายรูปกับลุงไปอันนั้นนะ
ถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูปก่อน
มันไปตุลา
ยกไลค์นะครับกดไลค์นะครับอาจารย์กดไลค์หน่อย
ไม่ต้องไปแก้เสีย
อาจารย์แกจะไปยกไลค์นี่นะ
พูดเล่น
แคนเราจะไม่ออก
ครับอาจารย์
ตามหน้าที่ครับผม หน้าที่คือหน้าที่ผมเองครับ
หน้าที่แคนมา
แคนมาอีก
แคนมาอีกแคนมาอีกเด้อป้าแตนเด้อเบิ่งอยู่ตลอดค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์หน้าที่คือหน้าที่เอาแคนมาต้องเป่านะครับ
รวมถ่ายรูปกับคุณลุงป้านะคะ
มันต้องลุงพ้นเดี๋ยวน้องบัดนี้โอ้ยดอกนะครับเด้อ โอ้ยอีสานเขาบอกกันมวนนะครับเนาะ
ครับ
ผ่านค่ะผ่านผลไปด้วยดีบ่มีอย่างหรอกมัน อันหนัก มันผ่านมาแล้ว
ครับ
กลับไปสุดแล้วบัดนี้มันก็ ทุกอย่างก็เดินตามธรรมชาติ
มันกลับมาได้ครับอาจารย์
มันกลับมาได้
ครับ
เอาแบบไหนเอามันไหม
มันเอามา
แล้วแต่ที่บอก
ว่ามันจะได้ฟ้อนอีกนี่รอบสอง
จะบอก
อาจารย์สมบัติเอาเศร้าๆก่อนแล้วก็มัน
จะต่ออีก
เศร้า
คุณป้าไปลำ
ไปไม่อาบน้ำหน้า
บ่
หน้าตา
สวยมาก ไปไปไปอีกไปอีก จับไว้ให้แม่ด้วยเดี๋ยวแม่จะไปช่วยเพื่อนฟ้อน
ครับผม
อาจารย์เนี่ย background ส่วนเอาส่วนเอา ส่วนเอาหมากอะไรไป เข้าไปอีกอย่าห่างหลายอย่าห่าง เอาหลายอย่าให้ห่างคุณว่า
อันนี้ชื่อเพลงอะไรอาจารย์
แล้วล่ะ
อันนี้ชื่อเพลงยังครับ
อันนี้ไล่ไงครับไล่ไงครับไล่ไงอันละสวยครับ
แล้วตอนขึ้นต้น
มาแล้วเสียงเอียงอึกกระทึกมาบัดพี่น้อง
เป็นหัวมันกินเป็นทั่วกันเลยครับผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพร้อมกับเจ้าบอยเจ้าบอยมันมาอีกแล้ว
จำปาดงครับ
เอ เอ่ย
ครับผม มาแล้วครับ
โอ้ย มากันเต็มรถไถขับมาเองด้วยนะ
มาแล้วคนงามจำปาดงมาแล้ววนวนมีวนมีวน วนจอดล่มจอดล่มจอดล่มเอาไปจอดล่ม วู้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 จอดโฮมจอดโฮม โอ้จอดล่มจอดล่ม โอ้ยคนขับนี่ได้การมากเลย จอด หมาวิ่งตามเลยทีนี้นะ โอเค จอด ไปสัมภาษณ์นางรำขับรถสิทำไมเก่งจังเลย ยายยังขับไม่เป็นเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพอดีทางหมอแคนเพิ่งกำลังเป่าแคนอยู่
แล้วก็ไปฟ้อนเสือแคนบัดนี้
ครับมาล่ำเสือแคนก็ได้
เก่งมากเก่งมากขับจัดเต็มคาราเบล สุดยอดสุดยอด นางรำมาเป็นคันเลยมากับพี่น้องบ้านจำปามาเป็นคันเลย ช่องแม่เพียรวานร Channel เด้อนี่เด้อกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ท่านเจ้าหน้าที่ แม่เพียรวานร Channel เด้อกดติดตามให้เด้อที่บ้านเฮาเด้อ หมอเพนเด้อบ่แม่นผู้อื่นเด้อหมอเพนเออ
เคยเป็นหัวหน้าเราอยู่นะคะ
โอเคค่ะ เรารู้เด้เรารู้เด้
อสมค่ะ เดี๋ยวนี้
เขาจะถอยมาหาเฮาอยู่บ่สวัสดีจ้านะคะ แม่นทะเลเนาะ
ก็แม่นแล้ววะหัวหน้าหัวหน้า
มามามาโอเคค่ะนะคะ
ไม่ได้ลืมเด้อ
เออค่ะ ขอบคุณมาก อุ้ยหลานสาวเฮาคืองามเด้ออ้ายลูกหลานถ่ายรูปน้ำในคำแพงอีหล่ะโอ้ยชอบชอบ
ลูกโซเฟอร์ล่ะ
เอออยู่เฮือนมีผู้หนึงแบบนี้น่ะอยู่เฮือนมีผู้หนึงเรียนปวสแล้วลูกพี่ฟุก พี่ฟุกจบอันอนุบาลบ้านม่วง แล้วก็ไปต่อที่โรงเรียนโซ่ลูกโรงเรียนโซ่ แล้วเขาให้ใส่กระโปรงได้ด้วยเด้ โรงเรียนอันเทคนิคโซ่พิสัยนะ อันใส่กระโปรงได้ด้วยเป็นแต่ไปเรียนอยู่ได้เขาได้ใส่ให้เขาอนุญาตให้ใส่นะ อันพอจบป.6 แล้วเนี่ยผมขอเป็นยิ่งเด้อว่าซั่น อันตอนน้อยๆเรียนน่ะเป็นผู้ชายอยู่ โอเคไปไปไปเพิ่นพากันม่วนละ